ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้มาเบิ่งหอยโข่งใต้เรือที่เหลือนะครับ ตอนนี้ครับ ฟักออกทยอยฟักออกมานะครับ เอาตัวนี้ก็ ทยอยฟักออกมา ตอนนี้ก็ห้างสามห้างนี้ครับ เริ่มฟักนะครับ เอานี่ครับ ฟักออกมานะครับ นี่มัน ก็ออกมาไตอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงน้ำต่อนะครับเนาะ ลงอันบ่อที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่า สามห้างนี้ก็จากตั้งแต่วันที่สิบสาม มาจนฮอดมื้อนี้ก็ประมาณ เจ็ดมื้อ นะครับ เจ็ดมื้อแปดมื้อ ใช้ระยะเวลาอยู่ บางบางห้างเขา อาจจะเก็บบ่พร้อมกันนะครับ อาจจะเก็บบ่พร้อมกัน ที่เขาส่งมาให้ก็ บางเที่ยก็ห้างห้างพร้อมฟักเลยนะครับ บางเที่ยก็เริ่มเก็บมาใหม่จั่งซี้นะครับ มันก็เลยอาจจะฟักบ่พร้อมกันนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็เราก็รอได้นะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ออกเบิดแล้วครับนี่ ออกใกล้เบิดแล้ว เบาแล้ว สองห้างเนาะครับ ที่ออกแล้ว ห้างนี้กำลังดำ ก็จะออกเบิดแล้วนะครับ อันนี้ที่ผมนับไปนะครับ ประมาณสามสิบกว่า นะครับ พร้อมที่ลงน้ำนะครับเนาะ ส่ำนี้แหละครับ รุ่นพอออกมาใหม่ๆก็ส่ำนี้แหละครับ ก็เลี้ยงไปจักหน่อยจักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มสีดสีดำคักๆ สีดำเข้มนะครับ เนาะ ครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกต่อไปนะครับ อีกที่เหลือนี่ว่ามันสิใช้ระยะเวลาอีกเท่าใดนะครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ ดำอยู่ ยังขาวๆอยู่ครับ ยังยังอั่นเป็นสี ไอ้เหลืองๆอยู่นะครับเนาะ ยังบ่ทันแก่นะครับเนาะ หั้งอ่อนอยู่ นะครับ พวกนี้ นะครับ เบิ่งระยะเวลาต่อไปนะครับ ว่าสิต้องใช้เวลาจักมื้อนะครับ ก็ ถ้าเท่าที่ผมศึกษาเบิ่งนะครับเนาะ ก็ ก็ประมาณ เต็มที่ก็บ่เกินเดือนนะครับ ที่เขาสิฟักออกเบิดทั้งเบิดนะครับ เนาะ ครับ ก็มาติดตามต่อไปครับ สำหรับอีคลิปอีไอ้คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ